ที่นี่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม บ่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยนะครับเนาะ หรือว่าจะเป็นทั้งต่างประเทศก็ดีนะครับพี่น้อง วันนี้เรามาอยู่กันที่ชายหาดชะอำนะครับผม จังหวัดเพชรบุรีครับผม เวลาเช้าๆนะ ถึงมาฮอดยามเช้าเลยนะครับพี่น้องเนาะ เมื่อเราได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมยามญาติพี่น้องเนาะ ที่ว่าเกิดอุบัติเหตุรถตกเหวนะครับพี่น้อง ซึ่งนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรีนะครับ ก็เช้าๆ แล้วก็ได้มีโอกาสได้มาเดินชมวิวที่ชายหาดชะอำนะครับ นี่ครับ เรือหาปลา ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับ เรือหาปลารู้สึกว่าเขาจะใช้อะไรตักสักอย่างนะครับ เป็นตะแกรงตักนะครับทุกคนดู น่าจะเป็นเขาใส่อะไรสักอย่าง เนี่ย ตรงนู้นก็จะมีเรือหาปลาอยู่
คนขับเรือ
ข้างหลังนู้นก็จะเป็นเรือหาปลานะ ไม่รู้ว่าใช้อะไรตักปลานะ ไม่รู้ว่าตักปลาหรืออะไรกัน
เออ เขาก็ตักขยะไง
เขาวนๆ แล้วก็ตักขึ้นนะ
ตักขยะสิ หรือว่าหยังลงไปนี่นะ
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่เขาหาปลานะ
ตักขยะ หรือว่าตักหอยปู
นะทุกคนใครรู้บ้างนะครับ คอมเมนต์บอกบ่าวสวัสดิ์เลยนะครับ โอ้ ไม่รู้ว่าเนี่ย เขาตักอะไรนะครับ นะ อ๋อ นั่นเป็นแมงกะพรุนหรือเปล่า
กว้างเนาะ กว้างมากเลยเนาะ
เขาน่าจะตักแมงกะพรุนปะ
ใช่เหรอ
เออ มันเป็นอะไร
ใช่ ดังนั้นมันตักแมงกะพรุน
อ่ะ นี่ตู้คำ ทีมงานเรามาด้วยกัน
ตั้งแคมป์
นะครับทุกคนใครรู้บ้างว่าเขาทำอะไรกันเนาะ เหมือนว่าเป็นเทศบาลหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่า ตรงนู้นก็จะเป็นตึก โอ้ บรรยากาศยามเช้าๆ นะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ เห็นปะ แดดกำลังออกเนาะ พอหลังจากนี้เราก็จะเดินทางกลับ กรุงเทพนะครับ เพื่อจะส่ง ตู่คำแล้วก็น้องสาวเนาะแล้วก็หลาน ตัวน้อย ขึ้นรถทัวร์นะครับ กลับ บ้านนะครับ แต่ก่อนกลับแล้วก็เก็บบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศเนาะให้พี่น้องได้ เบิ่งได้ชมนะพี่น้องเนาะบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ อันนี้พวก อะไรนะขายเต็นท์เช่าเต็นท์เช่าเก้าอี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เริ่มมากันแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะ โดนได้ที่จอดรถหรือเปล่านะครับนะ เดี๋ยวถ้าจอดที่ใครอะไรเขาก็จะมาบอกเราเองนะ เนี่ยนะคนหลานน้อย โอ้ ในมองเล่นคักเด้เนาะ ฮะ
นี่หลาเล่นหยัง
เฮ็ดหยังนั่น หือ อีหลาเฮ็ดหยัง หินทรายบ่ รู้สึกทรายหม้องนี้ก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะ ทรายมันผสมอิหยัง บ่ค่อยงามเนาะพี่น้อง เอ๋นี่สบายดีแน่นี่
บ่สน
<laughs> เนาะ บรรยากาศเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะเงียบๆเหงา
เรือประมง เรือจะหาปลา
ทุกคนให้ดูฝั่งถนนข้างในเนาะ เงียบๆพี่น้องเพราะว่ามันเช้าเนาะ เพราะว่าเราเมื่อคืนเราพักกันอยู่ใกล้ๆชะอำ อยู่แถวไอ้ก่อนที่จะเข้า มาชายหาดเนาะพี่น้อง ก็เลยได้ออกมาแต่เช้าเลยมื้อนี้ บรรยากาศก็คือเช้าๆยังบ่มีคนมาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแดดน่าจะร้อนมื้อนี้เพราะว่า ขนาดเช้ายังแบบ แดดแรงพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปดูเรือใกล้ๆเด้อพี่น้อง ไม่รู้ว่าเขาเก็บ อะไรกัน ต้องไปดูใกล้ๆนะ นี่นะคน น่าจะเป็นเทศบาลหรืออะไรนะครับเก็บน่าจะเก็บอะไรไม่รู้นะ แต่เห็นเขาตักขึ้นอะไรขาวๆผมคาดว่าคิดว่าน่าจะเป็นแมงกะพรุนนะนั่นน่ะ คนเห็นไหม ตักขึ้นเป็นก้อนๆอ่ะ
ตักแมงกะพรุนได้ไหม
ใช่ไหม ตักขึ้นเพื่อไม่ให้มัน
ถึก
โดนนักท่องเที่ยวแม่นบ่
อาจสิแม่นเพราะว่าแมงกะพรุนบางโตบางชนิดเนาะพี่น้องก็ถึงชีวิตได้เลย
อ่ะ อ่ะ
บางโตบางชนิดนี่
แมงกะพรุนนี่ถือว่ามีพิษแรงเนาะ
แม่นมีพิษแรงเนาะบางคนถือนี่เป็นผื่นแดงคันตามที่ว่าเบิ่งข่าวเห็นข่าวเนาะพี่น้องทุกครั้งก็เคยเห็น
บ่ ตุกคำเคยถือพิษมันบ่
บ่เคยแต่ว่าตู้คำเคย ตอนตู้คำเรียนอยู่ปากใต้ ตู้คำเคยไปเข้าค่ายลูกเสือ
ว่า
ไปเจอแมงกะพรุนบ่ฮู้คิดว่าปลาหมึกเนาะกำลังสิแล่นไป
เออ
โจมเอาพี่น้องเอ้ยแต่คุณครูฮ้องใส่ก่อนว่าเด็กๆเพิ่นบ่ให้เด็กๆเข้าไปว่าเพิ่นเลยบอกว่าแมงกะพรุนเป็นที่มีพิษเนาะตู้คำก็เลยมีความรู้ตั้งแต่มามื้อนั้นเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
แต่ว่าอยู่ภาคใต้พุ่นแหละตอนนั้น แต่ว่าตัวใหญ่เดะ
ตัวใหญ่ใหญ่โดยตักขึ้นเมื่อกี้นี่
แม่นแมงกะพรุนใหญ่ ใหญ่ขนาดเลยตอนตู้คำเห็นก็
อ่า
เป็นยางเป็นแบบ ขี้เหร่แบบหนึ่งอะนะ
เป็นแบบคล้ายๆ เหลวๆแม่นบ่
เออๆเร็วๆแบบนั้นแหละ
เหลวๆคือจั่งเห็ดหูหนูไอ้ที่มันแช่น้ำเนาะ
แม่นแต่เวลามันไปมันสิแบบนี้เนาะ
เออมันสิปุ๊บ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 พี่น้องเนาะ
วับวับ แต่ว่ามัน พี่น้องเนาะก็
นั่นน่ะ
บ่ได้พี่น้อง
เนี่ยๆน่าจะเป็นหน่วยงาน ทางเทศบาลเนาะ
แม่น คือหลายเนาะพุ่นน่ะเขาตักขึ้นพุ่นน่ะ
เออตักขึ้นตักขึ้นเลยบ่หมดจักเทื่อพู้นน่ะ
โอ้เขาเจอตัวใหญ่เด้นี่โอ้
ป๊า
แม่นบ่ถุงพลาสติกบ่จ๊ะ
บ่แมงกะพรุน
แมงกะพรุนเนาะ มันคล้ายๆถุงพลาสติกแหละพี่น้อง
นั่นดิ
โอ้
ตักขึ้นมาแล้วก็น่าจะไปเฮ็ดพวกอาหารที่ตามร้านอาหาร ตามหมูกระทะเนาะ ร้านหมูกระทะ
แม่น กินได้ด้วยเหรอ
กินได้ตั๋ว เออ
แต่บางชนิดก็มีพิษเนาะ
บ่รู้ว่ามันมีกี่ชนิดล่ะ แต่ว่าฮู้แต่ว่าแมงกะพรุนกินได้เด้
เอา แมงกะพรุนนี่กินได้เนาะ แต่ว่าแมงกะพรุนอีกชนิดหนึ่งมันมีพิษที่ว่าครูเคยบอก
มันเอาง่ายๆ มีพิษหมดแหละ แต่ว่ามันก็
แบบเขาไปทำเนาะ ไปเอาไปล้าง ที่ว่าตักปลาในมื้อนี้นะ ถ้าว่าตักปลาในเฮาสิเช่าเรือมื้อนี้
เช่าเรือเลยบ่
เช่าเรือไปตักแล้ว
โอ้ย เนาะ
ถ้าตักปลาเนาะ
คันตักได้ง่ายปานนี้ติ
ดู ตักได้ง่ายปานนี้เฮาก็ <laughs> เช่าเรือเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ย คันตักได้ง่ายปานนี้ก็เช่าบ่วงยางพุ้นแล้วเนาะ
โอ้ย เช่าบ่วงยาง ตัก
เช่าบ่วงยาง
กระบะเขาก็มี เออ ตักหลายๆ ใส่กระบะเมือเลย ว้าย พี่น้อง แจกน้องๆ เนาะ แจกน้องก็ได้พี่น้อง แต่มันบ่แม่นที่คือเฮาคิด คือเฮาเว้าได้พี่น้องเอ้ย มันบ่ได้ทางง่ายปานนั้นเนาะ พี่น้อง รู้สึกว่าแดดพี่น้องเนาะ แดด
ฮะ แดดฮ้อนในเช้าเนาะ นะทุกคน หลานน้อยเนาะ
ต้นสนนี่ถ้าว่าเสียงลมมานี่ เสียงม่วนเด้พี่น้อง เสียง โดดน้ำมาหา
<laughs>
บรรยากาศอยู่ชะอำเนาะ อยู่ชะอำเนาะ มาหลานน้อย มากลับบ้านเนาะ อะไร
<laughs> มักหลายเนาะพี่น้อง บ่เคยได้มาเห็นทะเลจักเทื่อเนาะ หลานน้อยเนาะ อันนี้เพิ่นก็จะได้กลับบ้านเนาะพี่น้อง เพิ่นกลับบ้านนะ เพิ่นก็สิบ่ได้เล่นน้ำทะเลเนาะ ได้พามาทะเลก่อนเนาะ
ระวัง ระวังไปกำขี้หมาเด้อ
<laughs>
เห็นบ่ขี้หมา ระวังไปกำขี้หมาเด้อ รู้บ่ จ้า ใช่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไป ไปตำใส่เบิ่งขนมบัดนี้พี่น้อง
แซ่บปะ หิวแฮงพี่น้องเนาะ สาวร้อยเอ็ดเพิ่นหิวแฮงพุ้นน่ะ เห็นบ่ ซาลาเปาก้อนมือไงเบิดละ ฮะ เดี๋ยว